อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า จันทร์ที่สิบสี่สิงหาหกหกค่ะพี่น้อง มาเบิงอีพอตัดหญ้าให้กวางค่ะ <laughs> นี่ก่อนอื่นก็ฝากกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดแน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งนำจ้า <laughs> จังบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะหญ้าธรรมชาติค่ะอันนี้ตัดแล้วเนาะค่ะ ตัดแล้วตัดแล้ว อันนี้ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วพอแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ จะเอาหญ้าไปให้กวางจ้า สวัสดีค่ะ